ยอดดวงใจของข้า
ตามมาเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮ้ย คนทางนี้
ไม่มีใครแย่งเจ้าไปจากข้าได้ เจ้าต้องเป็นของข้า
ทางนี้ มันตามข้ามา เพื่อความปลอดภัยของทุกคนหนีไปซะ
บอกให้มาแตะต้องไง
แสงจันทร์อย่าแย่งกัน อย่า พวกเราจะข้ามไปหาพวกเองไปแล้วพวกเรา โอ้ยหมื่นสารเพื่อ คุณศรี แสงจันทร์ พี่ข้ามไปไม่ทันแน่ แสงจันทร์
เราอย่าแยกจากกันเลยนะเพคะ
แสงจันทร์ พี่จะหนีไปอีกทาง จำไว้นะแสงจันทร์พี่รักเจ้ามาก แสงจันทร์ดูแลตัวเองด้วยแสงจันทร์
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาองค์เพชรไพฑูรย์เพทาย